นครเฉิงตูตั้งอยู่บริเวณลุ่มแม่น้ำหมินใจกลางมณฑลเสฉวนของประเทศจีน ในอดีตเคยถูกน้ำท่วมในฤดูน้ำหลากเป็นประจำทุกปี ก่อนที่จักรพรรดิจินซีจะจัดทำระบบชลประทานได้เป็นผลสำเร็จเมื่อ สองพัน ปีก่อน ซึ่งถือเป็นจุดเริ่มต้นสำคัญที่ทำให้คนเดินทางมาพักอาศัยที่นี่มากขึ้น ในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมาชาวจีนและนักท่องเที่ยวจากทั่วโลกนิยมเดินทางมาเที่ยวเฉิงตูกันมากขึ้น เนื่องจากรัฐบาลท้องถิ่นได้ทำการโปรโมทการท่องเที่ยวอย่างต่อเนื่อง ประกอบกับการทุ่มงบประมาณเพื่อปรับปรุงและพัฒนาโครงสร้างพื้นฐาน จนทำให้เฉิงตูเจริญขึ้นอย่างผิดหูผิดตา เมื่อมาถึงเฉิงตูแล้วนะคะ สิ่งแรกที่ทุกคนจะนึกถึงก็คือการไปเที่ยวที่เฉิงตู Panda Breeding and Research Center หรือศูนย์วิจัยและเพาะพันธุ์หมีแพนด้าแห่งเฉิงตูโดยสถานที่ท่องเที่ยวแห่งนี้อยู่ไม่ไกลจากตัวเมืองเฉิงตูมากนัก ขับรถมาเพียง สิบ กิโลเมตรก็ถึงแล้วค่ะ สิ่งที่ทำให้ศูนย์วิจัยและเพาะพันธุ์หมีแพนด้าของที่นี่แตกต่างจากที่อื่นๆ นั่นก็คือการปล่อยให้แพนด้าอยู่ในป่าธรรมชาติบนเนื้อที่กว่า สองร้อยสามสิบ ไร่ ซึ่งในอนาคตศูนย์แห่งนี้ยังเตรียมขยายพื้นที่เพิ่มเติมอีกกว่า เจ็ดร้อย ไร่ เพื่อรองรับกับจำนวนแพนด้าที่เพิ่มมากขึ้น รวมถึงยังแบ่งพื้นที่บางส่วนไว้เป็นส่วนศึกษาหาความรู้เรื่องแพนด้าโดยเฉพาะสำหรับผู้ที่สนใจอีกด้วยค่ะ โดยจุดเริ่มต้นของการสร้างศูนย์ดังกล่าวเกิดขึ้นจากการช่วยเหลือชีวิตแพนด้า หก ตัวจากป่าลึก จนเกิดการอนุรักษ์และเพาะพันธุ์แพนด้าตามมา ซึ่งทุกวันนี้ศูนย์ดังกล่าวกลายเป็นแหล่งท่องเที่ยวยอดฮิตของนักท่องเที่ยวที่มาเยือนเฉิงตู เรียกได้ว่าถ้าไม่มาที่นี่ก็เหมือนมาไม่ถึงค่ะ อีกสถานที่หนึ่งที่เมื่อมาถึงเฉิงตูแล้วไม่ควรพลาดเป็นอย่างยิ่ง นั่นก็คืออุทยานจิ่วจ้ายโกวค่ะ ที่นี่เปรียบเสมือนสวรรค์บนดิน ซึ่งแม้ว่าจะอยู่ไกลจากตัวเมืองเฉิงตูมากถึง สามร้อย กิโลเมตร แต่นักท่องเที่ยวจำนวนมากก็ไม่ย่อท้อ เพื่อที่จะได้มาเห็นภาพทะเลสาบน้ำจืดที่ทอดตัวยาวอยู่กลางหุบเขา ลดหลั่นกันไปตามความสูง ซึ่งสีของทะเลสาบนั้นสดใสสวยงามยิ่งกว่ามรกตโดยทะเลสาบเหล่านี้มีมากถึง หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ แห่ง สลับกับน้ำตกน้อยใหญ่ และลำธารอีกหลายสาย ยิ่งถ้าเดินทางมาในช่วงเดือนกันยายนถึงเดือนตุลาคมแล้วนั้น สถานที่แห่งนี้ก็จะสวยมากเป็นพิเศษ เนื่องจากใบไม้กำลังเปลี่ยนสี ก่อนที่จะผลัดใบ ซึ่งภาพใบไม้สีสันสวยงามเหล่านี้ เมื่อตัดกับสีเขียวและสีฟ้าของน้ำในทะเลสาบ ประกอบกับสีขาวที่ปกคลุมอยู่บริเวณยอดเขา ซึ่งนั่นก็คือหิมะนั่นเอง ก็จะกลายเป็นภาพที่สวยงามเกินคำบรรยายอย่างยิ่งค่ะ ทางนี้นะคะ จิ่วจ้ายโกวเป็นส่วนหนึ่งของผืนป่าทางตอนใต้ของเทือกเขาหมินซาน และเป็นแหล่งต้นน้ำของลำน้ำเจียหลิง ที่เป็นสาขาหนึ่งของลำน้ำแยงซีเกียง ตั้งอยู่ริมชายขอบของที่ราบสูงทิเบต ดินแดนแห่งหลังคาโลก โดยบริเวณนี้เป็นร่องรอยที่เกิดจากแรงอัด และการเคลื่อนตัวของเปลือกโลก หนุนขึ้นมาจนอยู่ในระดับสูง ทำให้เกิดร่องหินคดเคี้ยวเป็นทางยาว มีทั้งยอดเขาหิมะสูงเสียดฟ้า และหุบเขาลึกโดยเขตที่เปิดให้นักท่องเที่ยวทั่วไปเข้าชมได้นั้น มีความสูงจากระดับน้ำทะเลตั้งแต่ สองพัน ถึง สามพันหนึ่งร้อย เมตร อุณหภูมิเฉลี่ยตลอดทั้งปี เจ็ดถึงแปด องศาเซลเซียส โดยสภาพภูมิประเทศที่มีความสูงต่ำแตกต่างกันมากมายเช่นนี้ ทำให้สภาพภูมิอากาศและพืชพันธุ์สัตว์ป่ามีความหลากหลายและซับซ้อนมากยิ่งขึ้นค่ะ